กับณนี้เอาละครับ
นะละ
ไม่ใช่กำลังเกิด
มาไม่ได้บอก
นกไม่ใช่กำลังเกิด
อ่าจักไม่เกิดพี่
จะไม่เกิด
เออ
เพราะในการสามเนอะ
เออเอาจะไม่
การสาม
ขวัญให้พี่ๆหา
เกิด
ใครก็ได้ที่รูปจักไม่เกิด
เหรอคะ
ออรพหนึ่งครับ
โอ้ยเออเออนั่นนั่น
ชิ
ปัญจโว
นั่นนั่น
กลุ่ม
พระ
เออ
นี้ไหม
ชี
ใช่ครับจะ
ชิ
ใช่
อ่า
ไม่เกิด
ใช่
ขวัญเลือกกลุ่มนี้นะ อ่ากลุ่มนี้ไม่เกิดทั้งการเนอะอ่ะ
กลุ่มนั้นแหละกลุ่มนั้นแหละ ใช่ใช่
ใครอีก
เฮ้ยอรูปเกิด
กลุ่มที่ไปเกิดในอรูป
คนนี้เลือกไหม
เลือก
แต่อรูปก็ไม่มีรูปนะ
อารูป
คนนี้จักเลือกไหม
เลือก
อรูป
เลือกครับ
เลือกเพราะว่าเขาจะไปเกิดที่อารูปอารูปมีรูปไหม
เลือก ใช่ใช่ ไม่ม
ไม่มี
ี
ไม่มีงั้นขวัญเลือกเขา
เออเอาเลย
อ่า โอเคไหมขวัญเลือกเขาโอเคไหมหนึ่งสองมาดูอารูปก่อนอารูปไปเกิดที่ปัญจะเลือกไหม
อันนี้ อันนี้มันนี่ได้ จะไป
ไม่
ไม่เลือก
ไม่
ไม่เลือก
เลือก
เลือกเพราะโลกมันจะต้องเกิดเป็น
เพราะรูปเนอะ อ่าเพราะบอกจักไม่เกิดอันนี้จักเกิดปัจฉิมะเลือกไหม
เออ ไม่ไม่เลือกแหละอันนี้
ไม่เลือกผมไม่เลือกไม่เลือก
ใช่ไหมมันไม่เกิด
ให้เลือกจักไม่เกิด
จะไม่
เออจะไม่
อ๋อจะไม่เกิด
เกิด
เกิดไง
อาจารย์
จะไม่เกิดครับไม่ใช่เหรอ
เลือกไหม
เลือก
เลือกเลือกเลือก
เลือกอ่ะเลือก
เลือกครับคือจะไม่เกิด
เออเออเลือกเลือกอันนี้
บอกแล้วนี่ขนาดแค่เลือกไม่เลือก
เอาแล้ว
เห็นไหมยังไม่ได้เรียนเข้าคำถามแล้วยังเห็นไหมเห็นไหม
งง ขนาดยังไม่มีคำทางกบาล
เนี่ยเห็นไหมอ้าวแล้วไปเกิดที่อารูปเลือกไหม
อ่านรูปปรินิพพาน
อารูปไม่เลือก
ไม่มีลูก
ไม่เลือก
ไม่เลือก
เขา รูปจากไม่เกิดใช่ไหม
จะไม่
ใช่
ใช่ครับ
เกิด
ใช่ใช่
เราจะเลือกเฉพาะคนที่รูปจากไม่เกิด
ใช่
ใช่ใช่อารูปไม่ไม่มีค่ะ
ใช่ครับ
ถูกไหมรูปจากไม่เกิดใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
อ่
กากบาท
ไอไอไอข้างหลังนี่แหละรูปแน่
า อ่าคนนี้เลือกไหมไม่เลือกเพราะรูปจะเกิด
ไม่เลือกเพราะว่าเขาเกิดอยู่แล้ว
ทีเนี้ยถามว่าทั้งหมดนั้น เวทนาดูดีๆนะจักไม่ดับ
อ่า อ๋อเวทนาจะไม่ดับ
จะไม่ดับ โอ้ตรงนี้
เห็นไหม
ไม่
เราเราต้องจะต้องเลือก
เอาเอาเอาเวทนาจะไม่
เอาไอ้คน
หา
ดับเหรอ
ที่ขวัญกากบาทไว้เนี่ย ดูให้หา
เอาเอาเอาเฉพาะกากบาทใช่ไหม
ถูกต้องต้องถามว่าไอ้คนที่ขวัญกากบาทเนี่ย
เนี่ย
เวทนาจักไม่ดับกับเขาใช่ไหมบังคับว่าจักไม่ดับกับเขาใช่ไหม
โอ้ จะไม่ดับเหรอ
มีใช่กับไม่ใช่
ฮะ
โอเคไหม
พระอรหันต์ค่ะอาจารย์
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นอรพนี่คือจะไม่ดับกากบาทเลย
อรพอทั้งนั้นเลยเขาไม่มีเกิด
ไม่รู้วันนี้
อ้าวทีละเรื่อง
ไม่ดับ
กินยาอะไรมาไม่รู้
อืม
ปัจฉิมะกำลังเกิด
เออค่ะ
เวทนาจักไม่ดับใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ต้องบอกว่าจักดับ
ดับ
จับดับ
เพราะเขามีเวทนา
เอาไปหา
ใช่เขามีเวทนาอยู่
ถูกไหม จักดับในชาติภพนี้
อรหันต์เนี่ยไม่มี
พระอรหันต์จักไม่ดับเพราะเป็นชาติ
ของเขาไม่
ชาติสุดท้าย
สุดท้าย
เออ เออ
ทันไหมคนที่จะคนนี้กำลังเกิดมีเวทนาในปัญจจักดับ
ทัน
มี
ได้
จะ
ใช่ใช่ใช่
เมื่อดับแล้วเขาไปเกิดที่อารูปอารูปมีเวทนา เวทนาก็จัก
ก็
จะดับ
ดับได้
นะเอาอันนี้นี่ได้
เคลียร์ไหมเอาแค่นี้ก่อนเห็นไหม
ใช่ค่ะ
เคลียร์ไหมกับคนของปัญจ
อืมเอาแล้วอันนี้จะงงแล้วทีนี้
อืม
อืม
อาจารย์ขอดูอารูปอีกที
อ่า
พระอรหันต์นี่จะไม่เกิดไม่ดับ
อารูปปรินิพพาน
ใช่ก็ก็มีพระอรหันต์องค์เดียวแหละที่
ถูกต้องค่ะ ทันนะ
ไม่มีรูปไม่มี
ใครไม่ทันต้องบอกนะคะ ตรงเนี้ยให้มันเห็นชัดๆ เราแค่ลองมองภาพและคิดตามคำสั่งของเขาเห็นไหมคะ
แต่ตอนนี้มันเอาทีละอย่างไงพอเวลาไปไปห้องสอบมาสิเนาะ
ยังไม่ได้ไปโฟกัสที่วิภังคบาลีเนอะ เราโฟกัสหลายเรื่องเราจะตายเพราะว่าคิดยังคิดงงๆ
ใช่ไหมคะ มันจะงงอ่ะ
ถ้า
เออ
อาจารย์
ไปโฟกัสวิภังค์ด้วย
อันนี้มันแก้
ลอง
คะ
ทีละขั้นเฉยๆ
ดูอารูปกับ แล้วจะปรินิพพานตรงสังสยะ
พอเวลาไปถึงข้อสอบมันคิดไม่ออกมันก็
ใช่ใช่
อืม
เดี๋ยวมันมีพิชังเข้าไปด้วย
เขา
จนจน
อ่ะ
มาอ่าน
ดูงั้นพี่ใหญ่ขวัญบอกว่าพวกเนี้ยรูปจะไม่เกิดพี่ใหญ่งงไหม
ไม่งง
ไม่ใช่
ทีนี้ขวัญถามว่าคนกำลังเกิดในปัญจมีเวทนาไหม
คนมี
นี่
แล้วถามว่าเวทนาจักไม่ดับกับเขาใช่ไหม พี่ต้องบอกว่า
ดับ
จะดับ
จักดับถูกไหม
จากดับ
อันนี้ก็หมายนี่งงปะ
โอ้ไม่งง
ไม่
จักดับเนอะต่อมาผลสามกำลังตายในปัญจแล้วจะไปเกิดที่อารูปอารูปมีเวทนาไหม
จะดับ
มีค่ะอาจารย์
มี
แล้วถามว่าเวทนาจักไม่ดับกับเขาใช่ไหม
ต้องดับ
เขามี
เขามี
มี
เวทนา
เวทนาบอกเขาไม่ดับเลย
เวทนา
เวทนาจักไม่ดับกับเขาใช่ไหม
เพราะว่าเขา
พี่ต้องบอกว่า
จะดับ
จักดับนี่ไง
จะดับ
โอ้จับดับ
เครื่องหมายในตรงข้าม
อ๋อตรงข้าม้
โอ
เห็นปะบอกแล้วว่าปัจจนิกเมื่อเช้าพี่นิวัฒน์ยังบอกเลย ปัจจนิกพี่นิวัฒน์กลับไปแล้วก็กลับมา
อันนี้
อ่ะอันนี้เห็นไหม
อันนี้ไม่ได้ร้อยคะแนนนะ
ไม่ร้อยแล้วงานเนี้ย
ไม่ร้อยแล้วเนี่ย
อ่า เพราะว่ามันกลับไปและกลับมา
งงเป๊ะเลยเนี่ย เรามันไม่เหมือนปีที่แล้วนะ
เอาละค่ะต่อมาพี่ใหญ่ผ่านคนนี้นะ
เอาก็คัก
ผ่าน
เรามาเที่ยวคนที่อยู่ในอารูปบ้าง
อายุ
เห็นไหมเราเที่ยวใหม่คนที่อยู่ในอารูป
โอ้โห เออ
นะคะอารูปเป็นปัจฉิมะ
อืม
ถามว่า
ชาติสุดท้าย
ผลเสกขะบุคคลสามซึ่งเป็นปัจฉิมะแต่กำลังเกิดในอารูป เวทนาจักไม่ดับกับเขาใช่ไหม เขามีเวทนาไหมเอาก่อน
มีมีค่ะ
มี
มีและ
อาจารย์
ไม่
เวทนาจักไม่ดับกับเขาใช่ไหม
จะดับ
จะไม่ดับแบบ
จักดับเพราะว่าเขา
เขาจะ
จักดับได้ในชาติภพนี้
อืม เขา อืมอืม
ถูกไหมท่านกำลังเกิดท่านต้องจักดับได้ในชาติภพนี้
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าท่านจะไม่
พระอรหันต์จัก
ไม่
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 ดับ
ดับ
ไม่พระอรหันต์น่ะ
เออเพราะดับเป็นครั้งสุดท้าย
พระอรหันต์น่ะไม่ต้อง
เอาละครับ คนนี้
ผลสาม
กำลังเกิดผลสามกำลังเกิดอยู่ในอารูป แล้วจักดับในอารูปจักดับในชาติภพนี้เนอะเวทนาจักไม่ดับใช่ไหม
อ๋อ เขาก็ต้องดับ ไม่
ไม่ใช่
ต้องบอ
ไม่ใช่
ใช่
กว่าจักดับ
ก็ดับดับ เออดับหมด
ถูกไหมแล้วเมื่อตายแล้วจะไปเกิดที่อารูป
ค่ะเขาก็ดับ
เวทนาจักดับกับเขาไหม
จัก
ดับ
จะดับ
ดับ
ดับเหมือนกันค่ะอาจารย์
จักดับ เห็นไหม
เห็นไหมจะเลือกเออไม่ได้
เห็นไหมคะ
อันนี้ก็ไม่ใช่อมันตา
เออ
อาจารย์อยากจะป้าป้าข้อนี้อันมันตานะ
ค่ะ